วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog One Day with me วันนี้นะคะ เริ่มต้นวันด้วยการตื่นสายค่ะ มีคาบเรียน9โมง เราตื่น8โมง45ตอนนี้9โมง24เรากำลังจะไปมอค่ะ ตอนแรกเราจะถ่าย vlog ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าเมื่อวานเป็นแบบว่า bad day เจอกันที่มอค่ะ ในเมื่อเราสายเราก็ไม่ต้องรีบ ตกใจหมดเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ห้องแล้ว ปอไปหาข้าวกิน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเอาคอมไปลงโปรแกรมนะคะ เพราะว่า คอมเรามันต้องไปให้ร้านลงโปรแกรมเพราะว่าเราลงเองไม่ได้นะคะ
ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่
จริงๆไปตั้งแต่เมื่อวานนะแต่ร้านบอกว่าได้วันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ร้านบอกว่า เมื่อ
ช่างไม่อยู่
วานช่างไม่อยู่ก็เลยให้ไปลงวันนี้แทนนะคะ ซึ่งเราต้องใช้ตอนบ่าย มาดูกันว่าจะทันไหม แต่เราคิดว่าน่าจะทันนะคะ เพราะว่า เราแอบลงมาก่อน รถเท่มาก โอ้ โห
ขั้นแลนขับมอเตอร์ไซค์ร้อนมากโอ้ย
ที่ขั้นแหลนขับมอเตอร์ไซค์ไปแลมทอง
แซบตาตอนนี้
เราได้กลับมามอนะคะ เพราะว่าแหลมทองยังไม่เปิด
ไปเพื่อ
เปิด 11 โมง กลับไปเรียนค่ะ
เข็นพลังอยู่
เออ หนังน่าหงุดหงิด ตอนนี้นะคะเราก็เลิกเรียนแล้วถ่าย vlog เฉยๆ ตอนนี้นะคะ เรามายืมคอมที่ นิวแพ็คค่ะ เพราะว่าเราลงโปรแกรมไม่ได้ เราก็เลยมายืมของคณะนะคะ ตอนนี้อาจารย์กำลังลง เรื่องยืมให้ นี่นะคะ อาจารย์ของเราน่ารักปุ๊กปิ๊กตุ๊กดิ๊กสุดๆค่ะ อุ้ยมันไม่โฟกัส ตอนนี้นะคะเราก็มากินโก
ก็คือจอดรอตั้งนานอ่ะแล้วก็แบบว่ามาถึงร้านกันแล้วแล้วคือรอไม่มีความหมาย
ตอนนี้นะคะเรามาซื้อน้ำค่ะ เราอยู่ที่อินเดีย นู่นนะคะเพื่อนเราก็กำลังซื้อ ของอยู่ที่ ย่านหนึ่งในอินเดียนะคะ คนเยอะมากเป็นล้านหมื่นพันล้านคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงมอแล้วนะคะทุกคนหัวฟูมากๆเลยค่ะตอนนี้ ไม่หวีกับวันเดียว
You I'm okay, I'm fine. 괜찮아. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh.
กูน่าเกลียด
ท้ายคงต้องยอมปล่อยมือ ด้วยรักและความหวังดี
ให้เป็นความทรงจำที่ห่วงนะ
ใจ
วินอย่าเพิ่งทำหน้าเฮียเขายังไม่ลงมาเลย อย่าเพิ่ง
เขาต่อคิวอยู่นะ
ไม่ เขากลัว
ว่าสวยๆไปเขาไม่เข้าเลย
แล้วไม่
ชั้นสอง
แล้วใครกดชั้นสอง
เฮ้ย กดผิด
มึงกดโทรหาใครกดปิดเลย
แล้วก็อยู่ที่ห้องเรียนแล้ว สนับสนุนโดยคอมคณะนะคะ เพราะว่า คอมเราแม่ง กากอาจารย์มาแล้วแต่ว่า ยังไม่เช็คชื่อ อาจารย์บอกว่าเช็คชื่อบ่ายโมงเท่าไหร่15เรารอเช็คชื่อนะคะ เราก็น่าจะได้เรียนต้องรออาจารย์อีกคนนะคะ ตอนนี้อาจารย์มโนสุดน่ารักของเราอยู่หน้าห้อง ตูดุง
เทคนิคนี้ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่าถ่ายเนี่ยให้ร้องแล้วก็เปิดเพลงเนี่ยใกล้บ้านเป็นคนที่มีชื่อเสียงกับไม่
อุ้ยเราควรที่จะใช้หรือไม่ บำรุงรักษาตามวาระหยุดลิฟต์ชั่วคราว คือทำไมหยุดอ่ะ
ตอนเราขึ้นมา
นั่นสิไอเพราะไอ้กิจกดอันนั้นหรือเปล่า แล้วใครกดชั้นสอง
เฮ้ย กดผิด กด
เพราะไอ้กิจกดโทรหา เรากำลังจะไป ซื้อเต่าบิน เราซื้อคนเดียวนะคะ แต่ว่าไปกันหมด เอาเลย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  คณะเรานะคะ อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์จอยบล็อกนะคะ นี่นั่นเหรอ นี่ไง เฮ้ยได้แล้ว ได้แดกแล้ว ไม่มีใครกินหรอ ก่อนแล้วก่อนแล้ว
ทีหลังให้โดนเรียน ยัง
อ๋อยังยัง พอได้แล้วเราสั่งอะไรนะบ๊วย
บวยนรก
อุ้ยอร่อยกว่าของบูบินเมื่อเที่ยงอีกอะ
เขาบอกว่าเราหน้าตาแบบ ฉันหลอกว่ะ
แล้วมีใครเล่นบ้าง มี คิมบูบินกับพีค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปเรียนวิชาเดิม แต่ว่าอีกตึกหนึ่งใช่ไหมพีค ใช่ เรากำลังจะไปเรียนที่ตึกอยู่ค่ะ โห ชั่วโมงอ่ะ เฮ้อู้สัมภาระร้านสิ่ง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
vlog vlog vlog
วอวีค่ะพี่นัทน้อยอ่ะ
อุ้ยหัวฟูมาก ตอนนี้สภาพเริ่มยมแล้วเพราะว่ามันจะ5 โมงแล้ว ตอนนี้เหมือน
โอ้ยเหี้ยไปดูจากโทรศัพท์อะ
หัวหมุนสุดๆ
นะเรื่องเทคนิคก็ เดี๋ยวแก้ไข กมลชนกมาบ้างกมลชนก จิราพัฒน์ครับ
เออ
เจนนิเฟอร์
มาค่ะ
ลา อิ่มใจไหม
เลิกแล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังกลับบ้าน ตอนนี้นะคะเรามาตลาดไฟฟ้าค่ะทุกคน เราได้ไก่แดง อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอร่อยมาก กลับบ้านกัน